วันนี้เราจะพามาดู Power Mix PROPLUS 2 รุ่นนะครับ ระหว่างตัว PMX 422X ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ แล้วก็ PMX 402D BL ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับที่ขายดีอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้มันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าตัว PROPLUS PMX 422X ตัวนี้เป็นตัวสินค้าใหม่นะ แล้วก็มีกำลังขับแล้วก็หน้าตาอะไรฟังก์ชันหลายๆอย่างที่มันใกล้เคียงกับตัวเดิมที่ขายดีอยู่แล้วนะครับ อย่าง 402D BL ตัวนี้ก็คือตัวนี้ยอดขายดีมากช่วงก่อนนะครับ แล้วเขาก็มีตัวใหม่ขึ้นมาเป็นตัวนี้ เหมือนฟังก์ชันของตัวใหม่เองเนี่ยจะเยอะกว่าครับ แตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหยิบเรื่องที่ส่วนที่เขาต่างกันนี่แหละมาให้ดูกัน โอเค อย่างแรกอย่างที่เราเห็นเลยนะหน้าตาของ 2 ตัวเครื่องนะครับก็คือตัว PMX 422X ตัวนี้จะตัวเล็กกว่าขนาดเล็กกว่าก็ขอบด้านข้างตรงนี้เนาะก็เป็นพลาสติกนะครับสีฟ้า สีนี่คือแตกต่างกันชัดเจนเลยเป็นพลาสติกเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าสว่างหน่อยแล้วก็ตัวเครื่องเองก็เป็นเหล็กนะครับแล้วเขาจะมี texture ที่เป็นจุดขาวๆเดี๋ยวชี้ให้ดูอย่างที่เห็นนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเป็น texture จุดขาวๆก็เหมือนกับเป็นเม็ดยิงทรายมาก็สวยไปอีกแบบนะครับนี่คือส่วนแรกที่ต่างกันทีนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องของ PMX 402D นะครับก็คือขอบด้านข้างก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีน้ำเงิน อย่างที่เห็นเนาะตัวเครื่องก็เป็นเหล็กแล้วก็เป็นสีกรมเป็นสีกรมเข้มๆเลยนะครับไม่ใช่สีดำนะอย่างที่เราเห็น มาทีนี้ นี่คือส่วนแรกที่เขาต่างกันส่วนที่2ก็คือส่วนของ Input นะครับก็คือตรง Channel ของ Input ในส่วนของ PMX 422X Input จะเป็นแบบแยกมาให้นะครับคือเป็น XLR ช่องหนึ่งแล้วก็เป็น TRS ช่องหนึ่งอย่างที่เห็นเนาะ แต่ในส่วนของตัว 402D เป็นแบบ Combo Jack เป็นแบบ Combo Jack นะครับคือเสียบได้ทั้ง XLR แล้วก็ TRS นะครับ อันนี้ก็แปลกใจนะตัวใหม่น่าจะได้ Combo Jack แต่กลายเป็นตัวเดิมที่มี Combo Jack นะครับ แต่อันที่จริงก็ไม่ได้ติดปัญหาใช้งานตรงไหนนะ ก็คือทั้ง 2 รุ่นก็ใช้ทั้ง TRS แล้วก็ XLR ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ส่วนที่ 3 ที่เขาต่างกันก็คือตัว knob ที่เราเห็นตัว 422X นะครับเขาจะเป็น knob สีดำแล้วก็เป็นวงกลมแบบนี้ อย่างที่เราเห็นผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แต่ว่าอ่ะเนี่ยหน้าตา knob เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ไอ้พวกฟังก์ชันต่างๆนี่ที่เป็น trim เป็น High Low เป็น EQ High Low ตรงนี้แล้วก็ Send Effect ปุ่ม pan เนี่ยก็คือฟังก์ชันทั้ง 2 ตัวมีมาให้เหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ knob เฉยๆทีนี้เรามาโดดมาดูตัว 402D ตัว 402D ก็จะเป็น knob แบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นแล้วก็เป็นสีเทานะ จะออกไปทางขาวมันก็เป็นเทานั่นแหละครับ สีเทา แล้วก็มีวงกลมตรงกลางอย่างที่เห็น ก็ฟังก์ชันเหมือนกันเลย มี trim มี High Low Send Effect ปุ่ม pan เหมือนกันครับ ทีนี้นี่คือส่วนที่ 3 ที่เขาแตกต่างกัน ส่วนที่ 4 ที่เห็นชัดๆเลยก็คือตัวสไลด์ เหมือนตัวสไลด์ของตัว 422X จะยาวกว่านะครับ แล้วก็มีขนาดที่จับสไลด์เนี่ยเล็กกว่าด้วย นี่มันจะยาวกว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว PFL ตรงนี้เขาจะเป็นปุ่มแบบกลมนะครับ อันนี้คือตัว 422X แล้วก็ขยับมาตัว 402D ในฝั่งสไลด์เขาเนี่ยจะเหมือนจะสั้นกว่านะครับ ดูจากสายตาในกล้องน่าจะสั้นกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของที่จับเขาจะดูใหญ่กว่านะครับ อันนี้ดูน่าจะจับง่ายกว่า แต่ทั้งสองตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันครับ ว่าชอบตัวไหน อันนี้ถ้าจะเกิดว่าชอบ สไลด์ที่มันใหญ่ๆหน่อยก็เลือกตัวนี้ แต่ถ้าชอบสไลด์ที่ดูเพียวดู slim กว่าก็ตัวนี้นะครับ ก็ดูหน้าตาสวยไปอีกแบบ แล้วแต่ความชอบ นี่คือส่วนที่ 4 แล้วที่เขาต่างกัน ทีนี้ส่วนที่ 5 ครับ ในฝั่งของ EQ อันนี้คือ ชัดเจนมาก เราดูกันที่ตัว 422X ก่อน คือตัวของ EQ output เขาแบ่งมาให้นะครับ เป็น Channel เป็น 2 Channel ก็คือซ้ายขวาเลย ด้านบนก็จะเป็น R ด้านล่างก็จะเป็น L นะครับ ก็สามารถปรับตั้งค่าแยกได้นะครับ ระหว่าง2 Channel output ตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของตัว PMX 402D ตัวนี้จะเป็น EQ รวมมาให้ ก็คือรวมทั้ง 2 ฝั่งเลย ให้ปรับได้แค่ จะว่าเขาไม่ได้ปรับแยกอะไรคือปรับรวมนะครับ อันนี้ต่างกันชัดเจน ส่วนที่ 6 ที่ต่างกัน จะบอกว่าต่างกันก็ไม่ใช่ ก็คือส่วนตรงของตัวช่อง aux นะครับ คือส่วนของช่อง output ตรงนี้นะ คือมีฟังก์ชันเหมือนกันแหละ แต่ตำแหน่งวางอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้อาจจะทำให้สับสนเวลาท่านที่เคยใช้ตัวเดิม แล้วขยับมาใช้ตัวใหม่นะครับ ก็คือเราดูที่ 422X ก่อน ตัวใหม่นะครับ ตัวช่อง Return จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ Return Send Out ก็คือช่อง aux อยู่ด้านบน ทีนี้ Main Out ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เป็น Right กับ Left ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่อง RCA ตรงนี้นะครับ เหมือนกัน ทีนี้ขยับมาดู ฝั่งของตัว 402D อ่ะขนาดตำแหน่ง RCA ยังต่างกันเลยครับ สีแดงอยู่ฝั่งนี้ สีขาวอยู่ฝั่งนี้ แล้วช่อง aux ก็อยู่ตรงกลางแทนนะครับ คือตัวเมื่อกี้อยู่ด้านบน aux send ก็อยู่ฝั่งนี้ Return ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ Main out Left Right ก็อยู่ด้านบนสุดนะครับ แต่ก็คือฟังก์ชันการใช้งานก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปที่แตกต่างกันชัดเจนอีกอย่างคือตัว Effect คือตัว Effect ของตัว PMX 422X ตัวนี้จะมีเอฟเฟกทั้งหมด 16 เสียงนะครับ DSP เลย ก็มีตั้งแต่เนี่ยสังเกต คือเขามีปุ่มมีหน้ารายการตรงนี้บอกนะครับว่ารายการเอฟเฟกเราจะเล่นเอฟเฟกไหน อย่างที่เห็นมี Echo มีปิงปอง มี Delay Reverb หรือ Pitch อันนี้ก็ลองปรับเล่นดูได้ ที่จริงผมว่าผมควรเสียบปลั๊กให้ดูเลยดีกว่า จะได้เห็นกันว่าเอฟเฟกเขาขึ้นยังไง นี่ มาเราเปิดกันทั้งคู่แล้วนี่ในส่วนของเอฟเฟกอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือรายการเอฟเฟกแล้วเวลาเราปรับเอฟเฟกตรงนี้คือต่างกันชัดเจนปรับเอฟเฟกก็เลือกตรงนี้ผมเอามือฝั่งนี้ นี่อย่างที่เห็นเขามีเลขบอกชัดเจนนะครับเอฟเฟกก็เลือกก็กดลง ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับหางเสียงของเอฟเฟกนะครับ แต่เขาใช้คำว่าโปรแกรม ก็อยากได้สั้นอยากได้ยาวก็ลองหมุนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเลือกเอฟเฟกตรงนี้เลขที่ 12 12 คือเสียงอะไร 12 ก็คือ delay บวก left นะครับ เราก็ดูได้ที่ตรงนี้ แต่ในส่วนของตัว 402D อันนี้อาจเป็นข้อเสียเลยคือเขาไม่มีรายการเอฟเฟกบอกนะครับว่าตัวไหนเป็นเสียงไหน แต่ว่าก็มี 16 DSP นะ แต่เสียงเนี่ยเป็น delay อย่างเดียวเลยนะครับเห็น up down เขาก็จะใช้ปุ่มกดแบบนี้นะครับ คือ up กับ down ไม่ได้มีกดเลือก แต่ว่าปุ่มตัวหางเสียงก็คือตรงนี้นะครับ ก็มี repeat ให้เหมือนกัน ปรับสั้นยาวของหางเสียงเอฟเฟกต์นะครับ นี่คือในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับที่ต่างกันชัดเจน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหน้าจอกัน ในส่วนของ 422X ตัวนี้จะมีหน้าจอที่กว้างกว่า มีค่าสถานะบอกชัดเจนครับ มีไฟแสดงบ่งบอกเลย นี่ แล้วเขาก็จะมีปุ่มมีช่อง USB ปุ่มก็เป็นปุ่มวงกลมนะครับ เป็นจุกยางนะ ไม่ใช่เป็นปุ่มพลาสติกแข็งๆนะครับ ก็มีปุ่มเพลงเล่นเพลงหยุดเพลงก่อนหน้าถัดไป แล้วก็ปุ่มเริ่มเล่นเพลงใหม่แล้วกันนะก็ปุ่มหยุดนั่นแหละ แต่ถ้ากดค้างก็จะเป็นปุ่มบันทึกเสียงนะครับ แบบนี้ ตัวนี้เวลาจะเปิดบลูทูธก็คือบลูทูธเขาจะเปิดมาตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องแล้วนะ ถ้าเราเสียบ USB ปุ๊บเขาก็จะสลับช่องไปที่ USB แต่ถ้าเราจะใช้บลูทูธเราก็ค่อยกดเลือกโหมดตรงนี้ได้ค้างไว้นะครับเขาก็จะเลือกโหมดอีกทีว่าเผื่อเราสลับมาใช้บลูทูธแต่ตอนนี้คือมีบลูทูธอย่างเดียวก็เป็นสถานะบลูทูธขึ้นบอกตรงนี้ อันนี้เหมือนจับบลูทูธกับเครื่องผมไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้จับจะกระพริบนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเจน แล้วก็มีนิดนึงตรงนี้ MP3 ตัวนี้นะครับก็คือตัว 402D ไม่ได้มีมาให้นะ ก็คือเป็นปุ่ม mute นะครับของตัว MP3 เวลาเราต่อบลูทูธเข้าไป เราจะเปิดเพลงก็ให้กดลง แต่ถ้าเราจะ mute เสียงให้กดขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่มเลเวลเพิ่มลดเสียงตรงนี้นะ โอเค ทีนี้ขยับมาดูตัว 402D 402D ตัวหน้าจอจะเป็นแบบยาวอย่างนี้นะครับ ก็มีค่าสถานะบอกไม่เยอะ แต่ว่ามีปุ่มมาให้ทั้งหมด 5 ปุ่ม ก็คือปุ่ม Play ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง แล้วก็มีปุ่ม Playback อ่ะ แล้วก็ปุ่มเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้า แล้วก็เพลงถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเลือกโหมดนะ อย่างที่เห็นถ้ากดปุ๊บ ตัวนี้จะสามารถเลือกโหมดได้นะครับ สลับโหมดได้ถ้ากดตรงนี้ แล้วก็มีช่อง USB ให้เสียบเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราต่อบลูทูธเราต้องการเพิ่มเสียงลดเสียงเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แยกกันห่างไกลเลย แต่ในส่วนของ 402D อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้คือเขาจะอยู่ข้างๆกัน แล้วเขามีปุ่ม mute มาให้นะครับ อันนี้ก็ไม่มี mute ก็ได้ ก็หมุนเสียงลงไง อันนี้ก็ใช้ได้งานได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เหมือนหน้าตาของตัวเครื่อง 2 เครื่องนี้เราจะพูดกันไปหมดแล้วนะครับ ในส่วนที่ต่างถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน โอเค เดี๋ยวให้ดูตัวด้านหลังของ 422X ก่อนนะครับ ก็คือเขาจะมี speakon 2 ช่อง แล้วก็มีรู TRS อีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็พัดลมเขาจะเป็นแบบอยู่ข้างในเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเหมือนเจาะออกมาเฉยๆ ก็มีหัวน็อตตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ดูเรียบไปกับตัวเครื่องดี ก็ดูสวยไปอีกแบบ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในตัวของตัว 402D นะครับ 402D อ่ะ เหมือนกันตัวช่อง Output ที่เขาต่อก็มีหัว speakon 2 ช่องนะครับ แล้วก็ TRS อีก 2 แล้วก็ในส่วนของพัดลมตัวนี้จะเป็นตะแกรงเหล็กขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่พัดลมก็อยู่ในตัวเครื่องแหละจะเป็นตะแกรงเหล็กนูนขึ้นมานะครับก็ดูสวยไปอีกแบบ โอเค ด้านหลังเราก็ดูกันเรียบร้อยแล้ว โอเคครับสำหรับ mix 2 รุ่นนี้นะครับ ก็คือ PMX 422X แล้วก็ PMX 402D BL นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งาน ในส่วนของ mix ขนาดนี้นะครับ ก็เขาเหมาะกับการใช้งานในบ้าน เป็นแบบเหมือน mix สามัญประจำบ้านเวลาเราใช้ในบ้านในงานเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ก็คือ Power Mix 2 ตัวเนี้ยก็ยกไปได้เลยนะครับ ใช้ง่ายด้วย สำหรับในส่วนของตัว PMX 402D ตัวนี้ 3,290 บาท ส่วน PMX 422X ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับ โอเค แต่สำหรับฟังก์ชันเนาะกับราคาที่มันเกินมาผมว่าบางอย่างมันก็คุ้มที่จะจ่ายไป ก็คือ 3,290 EQ เป็นแบบรวมท่านที่ชอบเครื่องขนาดนี้ หรือฟังก์ชันแบบนี้ที่เราโอเคอยู่แล้ว แล้วก็จ่ายไปใน 3,290 บาทก็โอเค แต่ถ้าท่านที่อยากขยับขึ้นมามีฟังก์ชัน option ขึ้น หรือว่าหน้าตาสีสันดูสวยขึ้น อันนี้ก็ขยับมาที่ตัวนี้ได้นะครับ 3,500 บวกลบนิดหน่อย ใช้งานในบ้านก็ดูโอเคเลย โอเคครับสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Hippo Audio นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาในแฟนเพจของ Hippo Audio ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ ใน Lazada Shopee เราก็มีขายนะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เช็คทดสอบทดสอบ อันนี้คือแบบไม่ได้ปรับ EQ ไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรเลย พูดเงียบๆเหมือนกัน เช็คทดสอบ สวัสดีครับ Hippo Audio จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เช็คทดสอบ อ่ะเดี๋ยวเราลองเสียงเอฟเฟกต์เช็ค เช็คทดสอบ1 2 3 4เช็คเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล อันนี้เสียงเอฟเฟกต์ที่ 9 นะครับ ของตัว 402D นะ อันนี้ผมลอง up ขึ้นไป เช็ค เอาสัก16เลยแล้วกัน เช็คทดสอบ 1 2 3 เช็ค เดี๋ยวปรับ repeat ขึ้นอีกนะครับ เช็คทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ออกไปทางฟังไม่รู้เรื่องแล้ว เช็คทดสอบ โอเคสำหรับตัวเอฟเฟกต์ของตัว
402D ตัวนี้ก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ delay มาให้อย่างเดียวเลยนะครับผม
เฮ้ย เช็ค เช็คทดสอบทำไมเป็นเสียงนุ่มกว่า ใช่ไหม เช็ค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 ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4เช็คเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็ค เช็คทดสอบ1 2 3 4สวัสดีครับพี่โปด้วยในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เช็คทดสอบ อันนี้ผมลองหมุนเอฟเฟกต์ไป เอาสัก 16เลย เช็คทดสอบ โอ้ เขาเหมือนมีเอฟเฟกต์ที่ให้อีกแบบหนึ่งมาเลยนะครับ เสียงใหญ่เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็น นะสนุกด้วยวัน เช็คทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็ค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 ฮัลโหล อันนี้ก็ปรับ repeat นะครับ เช็คทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค
อันนี้ก็เป็นเสียงของตัว มิกเซอร์ PMX 422X นะครับ เมื่อกี้ก็ลองเอฟเฟกต์เล่นนิดๆหน่อยๆให้ฟัง ส่วนตัวเหมือนตัวนี้จะเสียงดีกว่าด้วยนะ อันนี้เอาเป็นว่าถ้า อยากลองอยากฟังเสียงเอฟเฟกต์ทุกอันนะครับ ก็ค่อยลองทักเข้ามาอีกที เดี๋ยวเราจะสอนใช้งาน mix เฉพาะตัวนี้ตัวนี้เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับ แล้วก็ลองเอฟเฟกต์ให้ลองให้ฟังทุกเสียงแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ